สวัสดีค่ะเจอเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ และวันนี้มากับ Legend of Perseus ค่ะทุกคน และและและเอาใจสายงบน้อยทุนน้อยอีกแล้วทุกคนทุน สองร้อย บาทเท่านั้น โรเซ่คือแบบทุกคนขอมามากว่าขอแบบงบน้อยทุนน้อยอ่ะทุกคน ซึ่ง มันปั้นค่อนข้างยากเหมือนกันนะทุกคนนะกว่าจะไต่ขึ้นไปเนี่ย ถ้าใครหวังว่าอยากเห็นแตกเยอะๆเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ทำได้อยู่แหละ แต่มันก็อาจจะน้อยนะทุกคนนะ ก็ดูคลิปที่มันผ่านมาไปก่อนนะทุกคนนะ แตกหมื่นเออ เยอะอยู่นะเนี่ย ทุนร้อยแตกหมื่นอ่ะทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะทุกคนนะ ว่า สองร้อยเนี่ย วันนี้โรเซ่จะทะยานไปได้เยอะแค่ไหนนะคะ จะมากกว่าหมื่นที่เคยทำมาไหมนะคะ <laughs> ยังไงก็ลุ้นช่วยโรเซ่เอาใจช่วยโรเซ่กันด้วยนะโอเค เดี๋ยวอย่างนี้ วันนี้เดี๋ยวมาเริ่ม bet กันที่สองบาทดีกว่านะคะ ใส่ bet ไปเลยสองบาท ปรับ auto ให้เรียบร้อยไปเลย แล้วก็เปิดเทอร์โบด้วยแล้วกัน คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยที่ประสบปัญหาทางการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ ดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เออ หรือว่าดูเหงาก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับโรเซ่ได้เด้อ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยโรเซ่ไล่อ่านไล่ตอบไปอย่างแน่นอน แต่ว่าตกหล่นคอมเมนต์ไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะ โรเซ่เป็นคนตอบเองทุกคอมเมนต์เลยจริงๆ เออ ตัวคูณโหดมาก แน่นอนว่าใครท้าทุนน้อยนะคะ ก็จะแวะมาหา เพอร์ซิอุสแน่นอน <laughs> เพราะว่าตัวคูณโคตรโหด อ้าว ร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ super mega ในรอบแรก เฮ้ย bet สองบาทก็ไม่ธรรมดานะ เข้าอยู่เด้อเธอ เออ เอสวยมากคูณสี่จังหวะนี้ โห ไหอย่างสวย โอ้โห ความเอความใด เหรียญรอบนี้ สี่ร้อยสามสิบสอง เฮ้ย แตกยกแผง โอ้โห โคตรสุด สี่ร้อยสิบเจ็ด บาท โฮ้ย อือหือ ยังไง ยังไง โอ้โห ไม่จอดสินะ โอ้โห จังหวะนี้ สองร้อยสิบเจ็ด บาท bet สองบาทนี่คือแบบไหลไปแบบหืม สุดๆจริงนะ โห มีสิทธิ์ถึงพันได้เลยแล้วเนี่ย เรียบร้อย เฮ้อ เก้าเก้าสาม โห ทุกคน bet สองร้อยไม่ถึงพันน่ะ เฮ้ย อีกนิดเดียว เก้าเก้าหนึ่ง อีกแค่เก้าบาททุกคน โห มา ขอปรับ bet หน่อยดีกว่านะ เมื่อกี้แบบ หืม เฮ้ย ถือว่าได้นะทุกคนนะ กำลังมาเลย โอ้โห เลิศไม่เลิศ โอ้โห จะจอดไม่จอด จอดที่ไหนะ ไหลไปเกือบสิบ เกือบสิบหมุนน่ะทุกคน โห เออ จังหวะวายนี่สวยมาก สี่สิบแปด บาท โอ้โห อย่าให้ได้ไหล นั่นแหละ นั่นแหละ เรียบร้อย พันห้าร้อยหกสิบ บาท อือหือ เอา scatter เหรอ มัวแต่มองตัวที่แตกโถ ลืมมอง scatter เฉยเอามาสิบสองหมุนทุกคนขอลุ้นกันยาวๆนะสิบสองหมุนเนี้ยคือแบบหืม มันต้องได้ต้องโดนเหรอวะ เอ้ย ยังไง ทำไมดูนิ่งๆเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ทำไมน้องเขาดูนิ่งๆอ่ะ ไม่ไหลหรอโอ้โหเออ ไหลน้อยไหลนิดมากทุกคนเก้าบาท โถ โอ้โห หนึ่งห้าเก้า หืม ยังไงครับช็อตนี้ ไม่จอดหรอ บ้าบอนะอีกแค่ห้าหมุนเท่านั้น เออห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท โอ้โหห้าเจ็ดหกนะจังหวะนี้คูณไปยี่สิบอ่ะทุกคน แต่ขอลุ้นกันยาวๆก่อนแล้วกันเนาะว่าแบบ จะมีต่อหรือเปล่าอีกสี่หมุนนี้โอ้โหโอเคคูณยี่สิบของจริงจังหวะต่อไปไม่มีไหลหรอ โหยเสียดายอ่ะ โอ้โหเจอย่างสวยมาดิร้อยห้าสิบมีไหลต่อปะจ๊ะอุ้ยไหลเอหรอ คิดว่าจะไหลตัวแพงกว่านี้โห มาสองหมุน เอาให้สุด แล้วหยุดที่หืม โอ้โหร้อยยี่สิบห้า อือหือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ทุกคนมา เดี๋ยวลุ้นต่อนะ สามพันกว่า สามพันกว่า เดี๋ยวเราเซ่ปรับ bet ให้ทุกคนเดี๋ยวไม่สนุกนะคะทะยานเลย ทะยานวาซาน bet ห้าสิบเอามาพักสิบหมุนพอนะทุกคนเดี๋ยวปรับขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วกัน หืม โอ้โหคูณสิบ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบไหลสวยมากอีกห้าสิบทุกคนโอ้โหจังหวะนี้คูณสิบห้า โอ้โห super mega หกพันเก้าร้อยสิบสองบาทเอาสิครับเอาสิครับเพิ่งผ่านมาแค่สองหมุนเองนะ โอ้โหไหลอย่างสวยนี่แน่ หืม โอ้โห สี่พันหกร้อยแปดสิบ โอ้โหโอ้โห ห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้าบาท โอ้ย โอ้โห นั่นไง นั่นไง โอ้โหสวยมาก สองพันหนึ่ง นั่นแหละจังหวะนี้ สุดไปเลยครับ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อืม อือหือหายอย่างปัง นี่แน่ เฮ้ยทุกคน โอ้โห bet ห้าสิบมาไกลเกินฝันอยู่นะทุกคนนะ เกินคาดมาก เอาดิ ปรับ bet ไปต่อนะคะ ที่ใส่ bet ไปเลยนะคะ ที่หนึ่งร้อยบาท ลุ้น bet ร้อยอยู่เหมือนกันนะว่า จะเข้าเท่าไหร่ หรือจะไม่เข้าเลย เก้าพันหกร้อยเรียบร้อย โอ้โห ทีเดียวรู้เรื่องนะทุกคนนะ เกือบจะหมดสิบหมุนอยู่แล้วนะทุกคน นึกว่าจะไม่เข้าแล้ว โอ้โห มาจนได้ เฮ้ย โอ้โหช็อตนี้เท่าไหร่ล่ะครับเนี่ยสองร้อยสี่สิบหายไหลต่อคูณสามร้อยยี่สิบบาท ทุกคน bet ร้อยก็ไม่ธรรมดานะ ใครที่อยากเล่นตามโรเซ่อย่าลืมนะคะ คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยอะปรับขึ้นมาหน่อยเป็น bet สองร้อยนะคะ ไปเลยสิบหมุนเหมือนเดิมนะจ๊ะ ใครอยากเล่นตามโรเซ่อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนนะ โอ้หมื่นเจ็ด เรียบร้อยสิครับช็อตนี้ หกร้อยสี่สิบโอ้โห แกสี่พันสี่ สวยมาก ยาวว่างั้นว่างี้สองหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบบาท โอ้โห ไหลที่โคตรโหด ไม่ผิดหวังนะทุกคนนะที่มาเกมนี้ จริงๆเลย ดูดิ เรียบร้อย จังหวะไหลโคตรสุด โอ้โห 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 คูณห้าซะหน่อย หืม โห แต่ทุกช็อตขนาดนี้มีร้องอ่ะ นั่นแหละครับช็อตนี้พันแปดร้อยยี่สิบคูณสิบสี่ช็อตนี้หรอ เท่าไหร่ละเนี่ยสามพันสาม โอ้โห ไหลถึงไหนวะเนี่ยหมื่นห้าร้อยทุกคน นี่คือไม่ได้เข้า free game นะ อืม scatter ไม่ได้แตกเลยทุกคน นี่แตกนอกล้วนๆยังไงยังไง โอ้โห bet สองร้อยโคตรสุด ทุกคนไหลโหดมาก แต่เกินครึ่งแสนนะตอนนี้หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ทุกคน โอ้โห ไม่ผิดหวังจริงที่มาเกมนี้ทุกคน ไม่รู้ว่าจะทุบสถิติสถิติเก่าได้ไหมนะ แต่ที่แน่คือประทับใจมากเลยสวยจริงๆ เกมนี้นะคะ Legend of Perseus ไม่ผิดหวังแน่นอนตัวคูณโคตรโหด โอเค ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้โรเซ่ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยเลย ส่วนใครยังไม่กดกระดิ่งกดกระดิ่งกันด้วยละกันนะคะ เวลาโรเซ่อัปเดตคลิปน้องจะได้แจ้งเตือนเด้อ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ